ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้ามาชมช่อง The Youth Story นะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะขอมาทำสายสะพายให้น้องญิ๋งลูกสาวของผม เพื่อที่จะไปให้ในวันปัจฉิมที่จะมาถึงในไม่กี่วันนี้นะครับ สำหรับน้องญิ๋งลูกสาวของผมปีนี้ก็ได้จบมัธยมต้นหรือว่ามสามแล้วนะครับ สำหรับปีนี้ผมก็ได้อยู่บ้านพอดีก็เลยจะมาทำสายสะพายเพื่อมอบเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ลูกสาวของผมนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาทำสายสะพายเพื่อไปมอบแสดงความยินดีกับน้องญิ๋งในวันที่จบมสามนี้นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ทำในวันนี้ก็มีสายสะพายแสดงความยินดี มีโบริบบิ้น แล้วก็มีแบงค์ซาว แบงค์ซาวก็มีประมาณ ห้าร้อย บาท จากที่ผมให้แล้วก็ญาติญาติที่ให้มานะครับ สำหรับการทำสายสะพายของผม ผมก็จะพับแบงค์ยี่สิบเป็นรูปหัวใจเพื่อที่จะเอาไปแปะไว้บนสายสะพาย ก็จะพับแบงค์ยี่สิบเป็นรูปหัวใจทั้งหมดเลย ก็จะเอาไปแปะไว้บนสายสะพายเพื่อที่จะทำเป็นรูปดอกไม้นะครับ นี่นะครับ แบงค์ยี่สิบผมก็เอามาพับเป็นรูปหัวใจเสร็จแล้ว ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะเอามาแปะบนสายสะพาย ครับเดี๋ยวผมจะขอวางแบบคร่าวๆก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโบริบบิ้นมาวางไว้ด้านบน แล้วก็เอารูปหัวใจที่พับจากแบงค์ยี่สิบลองมาวางเป็นดอกไม้แบบนี้ก่อน ครับเบื้องต้นก็จะวางไว้แบบนี้ เดี๋ยวลองมาชมกันดูว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับนี่นะครับ หลังจากที่ได้วางแบบลงบนสายสะพาย ก็ทำไปทำมาออกมาได้เป็นรูปแบบนี้นะครับ เอาละครับ เมื่อได้แบบเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะได้ติดทั้งโบริบบิ้น สำหรับโบริบบิ้นตัวนี้ผมก็จะปักเข็มหมุดแล้วก็หักเข็มหมุดไปเลยละครับ ส่วน แบงค์ยี่สิบที่ทำเป็นดอกเดี๋ยวผมจะใช้แม็กเย็บเย็บติดเลยละครับ นี่นะครับ ก็เย็บติดแบงค์ยี่สิบแล้วก็ ปักโบริบบิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมารูปร่างหน้าตาได้แบบนี้ละครับ นี่แหละครับ ก็เป็นสายสะพายที่ผมทำเองก็เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับ น้องหญิงลูกสาวของผมนะครับ ก็หวังว่าน้องหญิงคงจะ พอใจจะชอบใจละครับ เดี๋ยวยังไงในวันนั้นเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ได้เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ